สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำมายองเนสมะนาวสูตรไข่สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อัตราส่วนและรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปด้วยนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ หากใครไม่มีน้ำมันออลิฟใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันดอกทานตะวันก็ได้นะคะ เริ่มด้วยการอุ่นน้ำมันนะคะ ให้ไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาค่ะ อุณหภูมิของน้ำมันตอนนี้ได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แล้วนะคะ ซึ่งสูงมากไปค่ะ ระวังพักไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เขาลงมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยสิบ ก็ได้นะคะ แล้วค่อยๆเทลงไปค่ะ แล้วค่อยๆปั่นไปเรื่อยๆนะคะ วิธีนี้นะคะ จะเป็นวิธีที่ทำให้ไข่ของเราสุก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ใครที่ไม่กินไข่ดิบนะคะ สูตรนี้แนะนำเลยค่ะว่าสุก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสามารถทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะคะ เมื่อปั่นเสร็จแล้วนะคะ ตัวเนื้อของเขาจะยังไม่ได้ข้นมากนะคะ เพราะว่าตัวน้ำมันเขาจะยังคงมีความร้อนอยู่นะคะ เทใส่ถ้วยหรือภาชนะที่เราต้องการจะเก็บค่ะ วางไว้ให้เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ แล้วนำไปเก็บในตู้เย็นค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็มาเตรียมมันฝรั่งกันค่ะ อบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ใช้เวลา สิบห้า นาทีที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ มันฝรั่งของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ แต่มายองเนสของเรายังไม่ทันจะเย็นดีนะคะ เขาก็เลยยังไม่ได้ข้นมากค่ะ แต่หากใครมีเวลานะคะ แช่ในตู้เย็นอีกหน่อยเขาก็จะมีความข้นมากขึ้นนะคะ มายองเนสของเรามีความอร่อยและหอมตัวมะนาวมากๆเลยนะคะ รสชาติจะมีความกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ สูตรนี้ไข่สุก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทานด้วยความมั่นใจและสบายใจได้เลยนะคะ ว่าไข่ของเราสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของจุด้วยนะคะ วันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ